มา สวัสดีครับพี่น้องครับ
มามาตัวมาเอา
เอาไปล่ะ
จัดการเลยกัปเตอร์ เออ
เนาะ
เอาผัวอีเปม ว่ากันเฮ็ดอีหยังแล้ว
นี่อยู่ที่คนนึงบ่เห็นเปรมเลย
เออจัดการอีเปมเลย
คุณดิ พี่เปรมมาแอบยัง
พากันมาเฮ็ดหยังแล้ว
โอ
ใครจัดการเปรม
้
อะ
ใครจัดการเปรม
บักเตอร์
อ่าเมื่อยปะ
มามากัปเตอร์มา
กัตตากัตตา
เหนื่อยไหม
ไม่เท่าไรค่
เปรมมามา
โอเ
ะ
แต่เฮาเปรม
ค
ไม่เห็นแม่เราไม่เห็นเปรม
โอ้ย บ่าโยอีหลีหมาก็ได้ไปเปิดเบิ่งหมอพุ่น
แม่เรามาเห็นเปรม
มาได้รุ่นหมออยู่
โอ
เฮ้ยเรือปัว
้ ตบมือให้แม่หน่อยตบมือให้แม่หน่อย
ไอ้ของกินนะปูอะไรเย
เอ้ย
้
อ้าวของขวัญ
โน้
โว้ย
แม่เจ๊
ส่งคือ
แม่เย็น
โอ้ยอีจุ่มกับอีจุ่ม
นะครับ แม่ไปฝนอ่าออกไปผู้เดียวไม่ได้เปลี่ยนกะนะครับ
พากันมาเขียยาจุก
ขณะนี้ก็
นู่นนู่นทิชชู่อยู่ในกระเป๋าแม่ไม่เอาไว้นี่
สิบแปดนาฬิกาเหมือนเดิมนะครับผม ก็คือช่วงเวลาช่วงเวลานี้ก็เฮาก็
กินเลยลูกปูอาหัน
เฮาก็สิแล่นเป็น
แล้วปูอาหนึ่งไม้ให้แม่ให้หนูกิน
กะเดียวกะเดึกเฮาบ่ได้เฮาบ่ได้ออกไปนะครับผมก็บ่ได้ออกไปเปลี่ยน
นี่ล่ะบอก
เฮาก็บ่ได้ออกไปเปลี่ยนก็ให้เพิ่นดันไปผู้เดียวมามามา อย่าไปอยู่
มามาตะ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 
อย่าสร้างมันมันอันนี้อยู่นั่นล่ะ
มามาตะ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 
วัยรุ่น
มันพากันมาเฮ็ดหยัง
สร้างมันสร้างมัน ออกไปคนเดียว สายเดียวเลยมื้อนี้
โอ้ยว่าสิให้มันเบิดเพิ่นน้ำเพิ่นว่ามาเด้อเพิ่นมา
อืม
อยู่อีก
เพราะมันมืดนะครับ
จักหน่อยก็เบิดแล้วล่ะ
เออผมก็ให้เพิ่นเข้าบ้านนะครับเพราะว่ามันมันเดึก
บอกไข่เก๋อว่ายอม
<coughs>
มามาก็เติมมา แล้วบอกไข่เก๋อก็มาหรอ
มันเดึกยัน มืดหูมืดทางนะครับผม
โอ้ยขาวบอดบอดคือกันน่ะล่ะเด้อ
เพราะมัน มันมืดไวนะครับมันมันค่ำไวมัน มันมืดแล้วก็เส้นทางที่เข้าบ้านเฮาเนี่ยมันก็สิ มันสิมีช่วงหนึ่งที่บ่มีไฟเด้เป็นตาย้านนะครับก็คือซ้ายขวาเนี่ยมืดหมดเลย เดี๋ยวมื้ออื่นพาเอาไป
อะไรรถ ตอนไหน
บ่ฮู้แต่เบิ่งสถานการณ์ก่อน
แล้วปันจักรยานไปนำ
เอารถไปเปลี่ยน
กินอยู่บ่ป้าเอากินนะ
ได้ปะ
บ่
กินกินกิน
ไม่ชอบ
ค่ะ
ไฟเก๋บ่เอิญก็บ่มา
อ่า นี่นะครับ ก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านเด้อที่ซอยอุดหนุนนะครับผม
อืมกินไหมปลา
นุ่มไหม
หนมอยู่
ขอลองนะ
กัด
ก็ถือว่าเป็นปกตินะครับผม ก็สิขายประมาณนี้นะครับ เพราะว่าปกติแล้วก็คือเรา
มื้อนี้แปดโล
ผมสิไปเปลี่ยน
แม่ยังไม่เหมือนนี่หว่า
ผมสิไปเปลี่ยนแล้วผมสิขายฮอด อ่า สองทุ่มสามทุ่มนะครับ ยันไปแบบว่าบางมื้อก็สี่ทุ่มนะครับ มันก็
แม่เดี๋ยวลาแม่นะเนี่ย
ครับ
บ้านนี้บ่ยัน
สิประมาณนี้นะ
แม่เร็ว
เพราะฉะนั้นแล้วต้องให้เครดิตนะครับ
ค่าจ้างมื้อละจักบาทค่าจ้างอาทิตย์ละจักบาท
<laughs>
บอกเพิ่นเนี่ย
บ่ต้องเว้าถึงเท่านั้นอืม
ค่าจ้างอาทิตย์ละจักบาท
บ่ต้องพูดถึงนะครับ พาไปเที่ยวนะครับผม อืม แต่ว่าย่ำไปตลาดย่ำไปหยัง ไปถนนคนเดินไปตลาดไทยลาวเนี่ย
เอา เอากูไปยืม
นี่ผู้นี้ผู้นี้ผู้ใดค่าจ้างเดียว
เบิดหลายกว่าหมู่
เออเอานะครับผมทำมาหากินนะครับผม
แม่น้องเห็น
ดันไปสู่ไปนะครับนะครับ
แม่ได้ได้
ก็คือ
อืม no no
ทางไผทางมันล่ะแบบว่า
ไม่เอาแล้วพอแล้ว
ถนัดไผถนัดมันนะครับผมบ่ว่ากันนะครับผม ผมถนัดจั่งซี้นะครับ ผมก็เฮ็ดจั่งซี้นะครับ นะครับ ท่านอื่นถนัดแบบใดก็
ยังไม่อาบน้ำแม่อาบให้ใช่ไหม
ก็เฮ็ดไปนะครับผม นะครับเป็นสิ่งที่สุจริตดันสุดคือกันนะครับผม
ใช่พ่อบอก
เพราะฉะนั้นแล้วอย่าไปคิดมากมายนะครับผม นะครับ มาเคลียร์ลงโปร่งใจอิหยังกันกัน
มันไม่ไปได้หนอหรือมันไม่กินอะไรอย่างเลย
เล็กน้อย เปรมเนาะ
อืม
อืมโอ้ยลำใหญ่บังหน่อยน้อยหน่อย
มันแย่เหมือนปลาหมึกเหรอ
โอ้ยกว่า
สี่สิบ
โลสี่สิบ
รสหนามันแล้ว
โลยี่สิบบ่อยากเสื้อ
วัตเตอร์นี่
อืม สี่สิบก็ซื้อ
นี่ละ
มื้อนี้มื้อนี้อากาศแบบว่าไม่ค่อยไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่เด้อแบบ
นี่น้องนะ
แต่ว่าเหมือนแรงหมอกสีลงได้หูซื้อว่าหมอกลงแล้ว
อืมบ่
อืม
แต่ว่ามีลมนะ
ขี่มามันเย็นเย็น
มีลมไฟ
กินเดี๋ยวหนูน่ะ
นี่สิกินเป็นบ่กินบ่เป็น
เป็น
ข้ากินบ่
<laughs> แค่คิดว่า
กาแฟก็ว่างตัวน่ะอืมอืม
ว่า
จับ
ผู้ลางคนผู้ลางคนเนาะแบบว่าก็มักค้าขายคือกันหมายความว่าขายผลไม้รากไม้จั่งซี้ล่ะเออเพิ่นก็ขายไป
เอานี่กินแล้ว
มันก็ทางไผทางมันนะครับ
กัดมั้ง
ทางถนัด
กัดกัด
ถนัดไผถนัดมัน
กัดเนื้อน่ะเนี่ย
อืม
หวานอร่อยกัดดู
ดิ้งดึง
เอาตอนนั้นจังซี่ครับ
แม่จะจับมือให้นะ
อืม
แม่แม่
เราคือขี่แวมาแต่ทางพี่วะ ผมหมา
เขาลบลมเขาลบหนูลบมา
พ่อจ๋าดูนี่นะ
อันนี้กัดให้เบิ่ง
หมา
มาวัด <laughs> มา
ไม่ใช่หมาผมนะ เออ
หมอแม่ลูกอันนั้นไทเกอร์
บ่แม่นหมาเพิ่นแต่เป็นหลานเพิ่น
นั่น แต่ อันนั้นมันเป็นน้องหนู
อืม
อันนี้ อันนี้อ้ายอีจุ้มเอื้อยไทเกอร์น้อง
อืม อีจุ่มนั่นแม่
อืม
อืม
ได้ไปแล้วป่ะเมื่อกี้นะ มาละ
นี่ว่า
ลำใหญ่เมื่อแล้วอยู่เฮือน
นักสิกาดา
เฮือส่งของอีหยังกลางคืน
นักสิกานัง นักสิกานัง
จักสาร
แม่พอบอกให้การ์ด
ส่งคำเปื่อย
อยู่ไหน
พอบอกให้การ์ดพอกินหมดเลย
อีจุ่มอยากไปเฮาน้ำเขาโอ้ย
อืม
ถือผูเข้ามาถือผูนี้แลนใส่เขาแล้วปานนี่
อ่ะครับพี่น้องครับนะครับผมกะ
ปาน
เพราะฉะนั้นแล้วจะ
โอ้ย
ดันสุดคือเก่านะครับแต่ก็สิมีมือพักก็คือ เราเลือกที่สิพัก แล้วแต่นะครับผม
เมื่อยจังพัก
เออเมื่อยจั่งพักคันบ่เมื่อยก็ดันคือเก่าล่ะครับเพราะว่า
ไอ้ตัวนี้กินน้ำเขียวหรือยัง
อ่า
น่ะ
กะ
เอาให้แม่กินน้ำอยู่วะ
เฮ็ดจั่งใดเนาะ กะ
แม่
หาเงินนั่นนะเออเอาหาเงินนั่นแหละเออก็สิว่าจั่งใดเนาะครับก็ แนวถนัดก็คือค้าขายนะครับก็ค้าขาย
แม่แม่ขอซื้อของเล่นซื้อซื้อขนมมาฝาก
หานั่นหานี่ขายนะครับผม ถนัดไผถนัดมันนะครับ เพียงแต่ว่า อ่า ค้าขายคำว่าค้าขายก็บ่แม่นว่า
พ่อบอกว่า
เอ่ออยากขายก็คือขายขายบ่แม่นนะครับ นะครับเราก็ต้องมีการวางแผนว่า อ่าแนวโน้มของทางลูกค้าเป็นจั่งใดจั่งใดนะครับคัน บ่โอเคเราก็หยุดนะครับคันมันบ่คุ้มเราเราก็หยุดนะครับก็
ไป
มันก็ต้อง
ไป
วิเคราะห์วางแผนไปนำนะครับผม อืม
ไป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 
ก่อนหน้านี้มันก็สิเป็นบางช่วงบางช่วงผมเอามาเนี่ยประมาณสิบกว่าโลยี่สิบโลเนาะ เอามา
อืม
ลูกชิ้นสิบกว่าโลยี่สิบโลนะครับ หลังจากกระแสมันแผ่วแผ่วแผ่วลงมานะครับเราก็ลดลดลดมาตามกระแสล่ะครับนะครับ บัดเนี้ย หลังจากที่เรา ฮอตฮอตช่วงแรกๆมันก็จะมีคู่แข่งนะครับ ขึ้นมา มันก็สิมีเขาเจ้าขายคือกันนะครับเออพอก่อนหลังจากก่อนหน้านี้ก็คือ มีเราผู้เดียวมันก็เลย บูม
เหลือเหลือสองร้อยสี่สิบประมาณโลหนึ่ง
อ่าโอเคนะครับเอาพี่น้องครับนะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ด้วยครับผมผู้ใดบ่มักเลื่อนผ่านจบ